นี่ใส่ตู้แข็งโรเดอร์เด้อว่าย่อยตังแลดเนาะแม่นบ่แม่นๆต้อันนี้เป็นเป็นหัวใจเนาะหัวใจแน่อ่าอันนี้อันนี้น้จิ้มเด้อนี่เด้อนาวบักนาวกินข้าวบ่ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่เข้าเที่ยงยังนีมันลอกลูกซีน อ่าข้าวตะกี้เพิ่นอยากเลยบ่ถามตะกี้เพิ่นนะไม่อยากยังเลยอยากกินแต่ฮอนดอกไปอออันนี้เป็นลื่นเด้ออ่าลื่นแน่หัวใจแน่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เป็นสินส้นสิ้นหมูอ่าสิ้นหมูนั่นเอโอ้ขิงเบิ่ดบ่หนิฮะเบิ่ดยู่ กาบสบายดีสบายดีเนะาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเน่าเพียงเนาะเบิด์ตมองสบอนพี่น้องเลยว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนะาะกาบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกีนหนึง่งพอกับช่องยูทูบของเราอย่างายใจกันเอยเพียงเนาะเมื่อนี้ออกมาถ่ายคลิปพี่น้องเลยเนาะเมื่อวานนี้บอสบายพี่น้องเนาะเป็นไข่ไปตรวจในทางหมอเพิ่นกบบรว่าไม่ได้เป็ี่ยนยังว่า เป็นอาการของการเจ็บคอพี่น้องไงเนาะแต่ว่ามู้ซึกว่าเมื่อยแห้งเมื่อวานนี่อไเนาะแต่ว่าเมื่อนี้ก็คือว่าไข้แน่น้อยนึ่งก็มีภารกิจเนยพี่น้องเนาะว่าเราจะไปอันอาทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อยอก็มานำบอจิตเมื่อนี้พี่น้องเลยเรียนขับรถกันยังมู้ซึกว่าเมื่อยอยู่ก็เลยมีภารกิจว่าซื้อเขาไปให้น้องจ้อยเนาะมันก็เลยอาศัยบาจิตเพิินพี่น้องเลยเกไปให้เนาะ ว่าซิไซดพุทธจักรเขาช่องกระสอบพี่น้องซื้อไปมาจะไปพระเขาอน้องจ้อยเขาลวงแก้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยอยู่เนี่ยกินเนี่ยก็เลยเขามาทางนี้พี่น้องเนาะแล้วจังไรก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนอันเพื่นค้อ,องกันเม่น้องน้ำเพชรพี่น้องบ่เวียงเคยเขามาหาเพิ่นเทือหนึ่งบมอ้อพุช่องเทืออะไรพี่น้องตั้งแต่โดนๆพี่น้องเนาะมาพอดีมาพอเขาเอาตาเขาเอาคำอยู่นี่พี่น้องเนาะเพม่อนมีภาระคือกันอ่า นี่คือการกินหัวเนาะเออมายังนะบอตะ,อะสบายดีเด้อเออว่าปลาปักเป้ามันมักลุง่งนเลยเจ้าช่วยอืมนั่นแหละพี่น้องเลยน้องบอจิออสบายดีเด้อบอจิตมาทำกันแมนมาทำ,ำกันพี่น้องเลยเพื่อนแม่น้องน้ำเพชรเนาะแมนเมนเมนมาทำกันบัดสุกทุกคนพี่น้นนองเลยมาเนี่ย

เอ้ามาหยังน oh, hey, uh ่ะเห็ดเห็ดพวกบ่น่ะโอ้สบายดีเด้อโอ้ได้เห็ดพวกอีกเอออ๋อคือดอกใหญ่แท้บ่แม่นเ็ดวกจิกบ่บ่แม่นบ่เ็ดวกจิกคือดอกใหญ่แท้จ้ะมันได้แวแมห้วยเด้ออไปมานี่ไปมาน้อยเก็บนําแม่น้อยอยู่บ่ เก็บอยู่เก็บอยู่เหมือนกขึ้นเองก็มีก็เพิ่นเลยวนให้แม่พาไปนะ้แม่วแม่บ่อยากันวได้กบไอยู่เด้อบ่อยมันเคยออกบ่คแล้วบ่อยเคยออกออกจะออกเออออกะคือว่าเนาะมื้อนี้กมีทางผู้ใหญ่อ่างอเมริกาได้ดนน อาหารบะจิตแล้วก็อันนี้ส่วนของท่าบะคำนี่เนาะเป็นเขาน้ำเนยได้กินเอาเลยเนาะมีมีกระชามอะไปเอางกระชามระไรกระชามน้อยได้กระชามใบตรงหัวมาเลยเอ่อกระตูก็ได้ไม่ง่ากหรอกกระตูก็ได้กระตูินเรกระชามกระมันหัวแต่สองใบนี่แหละกระชามเพี่นได้กินนี่น้องเพชรได้ปวดนะเก่งก็ได้หนึ่งก็ได้บ่ ไปได้เข <chill> <ừ> ่าอล้วยังหลายอยู่บ่เข่าฮะเข่าจำเข่าก็คนมาให้มาเนี่ยแล้แต่เข่ายังซอฟนึ่งพอจันมาให้แต่ซอฟนึ่งพอพอเนี่ยพุดดิบจ้าเด้อพี่น้องเด้อบ้านนึงตกับของบะเวียงพ่อแหงได้เนาะบะเวียงเนาะเรียกเด้ยกคอยจุ๊บอยู่ของเจ้านี่เด้ออ่า นี่ใส่ตู้แข็งโรเดอร์เด้อว่าย่อยตั้งแลดเนาะแม่นบ่แม่นๆๆตังแล้ดน่หละอันนี้เป็นเป็นหัวใจเนาะอ่าหัวใจแน่อ่าอันนี้อันนี้น้ําจิ้มเด้อนี่เด้อันาวบักนาวกินข้าวบ่ยังบ่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่เข้าเที่ยงยังอันนี้มันลอกลูกซีน ข้าตะกี้เพิ่นอยากเลยบ่ถามตะกี้เพิ่นน่ะบ่อยากหยังเลยอยากกินแต่ฮอดอกเปเอออันนี้เป็นลินเด้ออ่าลนแน่หัวใจแน่พี่น้องเอยแล้วก็เป็นิ้นิ้นหมูอ่าิ้นหมูนําแโอ้บดบ่นี่ฮะบ่อยู่อ่ยตัวนี้เด้อบนี่ไดปลาทูปลาทูพี่น้องเอย เอาตัวน oh, ั้นออกมันน้ํามันหัวเอาอันตัวที่บ่หัวนะออลูกซีนน่ะมันบ่มีน้แม่นบ่เากชามอีกตัวนี้ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเออหันออกแล้วก็วางลงหันเลยเด้อๆแม่นอ๋อสิกินเบิดบ่บู่นี่ฮะพาออกพาอยตักเดดเนาะอูแนใส่ชองติดชองยังไว้มันจังน่ะนี่ก็เอิ้นมยังก็ใส่กอกบ่ใหญ่เอ้าเน้องเดอ บริวาชุนธีเรืเป็นของทั้งอ่าครอบครัวนึงเนาะอ่าจะตปกรบ้าน,นี้ก็ได้ยันหมแกงยูเห็ดปวกมันยันจะไปยันกินโตมันงางพูนแะน่ก่อนเพื่อชิล่างอีกัว<อ>นี้นเนาะเผื่อจะขูดชิล่างอีก,กงอูชอร่านีมมันขเลยก็เลยแงออ มันออกได้ลายมือได้ใ oh ช่เนาะเดิมเทาเดิมบานวถนนีะหาเดบ้าบ้านนดกนินี้ได้เใต้้ขมือทำในประหาเลยเนาะขายได้เชนหาหมูกรโอ้แต่บาหาชิพันดอกงามไปขายให้ทำนี่เขาชื่อโล่นี่ยนาเป็นก็โลห์0ชิพันเป็นดอกจูบๆแบบนั้นบานนี้เป็นออการแล้วไ่ยากแบบว่าขายนะ มันบ่ยากไปคล้ายแหละป่ะเดี๋ยวไปหามตัวม uh, ันลายนะเฮ็ดออกลายเนาะนางดินิ้นงดงนงดงลูกมกินนะเบ้ขนมนะกินนะแม่คือบบกินขายเห็ดก็เพราะซื้อให้ลูกกินตะละมือเอาเละเอาเลเนาะกับซื้อน่ากินแตปวดขาดิเนาะ่ยกันแล้วบ่เนาะฮะ ใครหลอดนิหน่อยเขาเริ่มง่ายล้เนาะแล้เห็ดอะไรดุไอยู่แลยงามเห็ดออกที่แม่ได้ยลอดก็ไปแล้วเราไปนาเปนาดิไนแม่ไปว่าไงไปน้แม่คุณสาวนี่ก็ไปแม่ไปว่ะไปเอาวันันหไปหาลับ้าไปือหาเจ้บอกไปพาได้เจือไล้เจือเนาะมันมันเคยออกได้ยีหอกไหมดิมันเอาวันนี้ดิกับเดมันจะไปผูกัวใจอได้ เป็นผ oh. no. yeah. yeah. ู้เห oh. mm. okay. ็นโอ้คำว่านี่พอดีครับเนาะพอเห็ดปวกนี่ตอนมันยังน้อยเนี่ยมันไม่อยากเห็นมันนะคำมันโมบานเนาะคำบานออกมาสีขาวที่มันจูมน้ดำๆเล่นไม่อยากเห็นเนาะกันเท้าคนเด่๋ยวได้นอนเห็ดเมื่อยป้เมื่อยยิบ่้เดยเมื่อยอยู่นิดนึ่งเดินได้ไหมกะเท้าเมื่อยเด็นเดินเลยดหายเมื่อยเลยเนาะ มันดีใจวันฉันเลยไปพ่อหลอกจุ้มในแหงนน่นแน่เนาะพ่ออดใจแล้วจะเห็นเห็ดขนดเห็ดหลายเปสียคุ้มพาแม่มาแล้วแต่เมื่อแม่เมื่อขายขายออยมีแต่หาแบบของธรรมชาติเองมันบอกหาขายธาไปขายเนาะเอ็ดจิโลุดจิโล่จิโรเขาขายในไรทางเลยหกิ้อ เป็นเงินบาทก็รอดตละบาทเือตละบาทเปนเงินบาทแล้วชื่อะไรเต้นาเดืยมยองนั่นแวละเตลาบาทบัดน้องจุกด้วยส์ฮิตอย่างน่ซ่ยเมย์ช่หนึ่เรยยก่อยเมยอยู่ปะมันไม่คอยฮิตอ๋อฮิตเตอร์ นดีเป็นเพ er. er uh. yeah, uh huh. ื่อนพลาลไปซอยวียกเพิ่นซอยวพนขี้ขาซีนาอเนี่ยไปาเพชองนพิ่นเป็นไหม่เมื่อไหร่ใช้มองอยู่ใช้ค้องด้ยอยู่ค้องโอ้่มยันตรงหนาำบ่เพม่นไปดูเออดึงเน่ยเนาะระวังด้อแก้มถึงยังไงนะน้ำพอนลวกเพิ่นอาแล้วสังว่าได้ไปเห็นได้เห็นน้ำพอนุ่งช่งเพให้แม่ตอนนาเนน้ำนาโอ ตกเลยขนอนแบบแบบมันสะบาดนะมันจางก็เแบก็เลยว่าห้ามีกับนี้พะไปตุมกมันน้ำโชกประเทศมกินแน่เขียเนี่ยมันเศ้านะมัสบาดเข้มเปิเมื่อจะไปเห็ดแล้วเยผาน้ํา้อนวกหดดป่าดำหน้าพราดำนานเห็ดนเนาะใส่จอกยางผัดางก็นก้มหรือผัดจกมันมันวุบลงนะลพะราพะราเพราะมนั้นเหมอนกระตกหนกรจุมเนะใชเนาะพอแห้งแล้ว บุญจะบดถือแต่ลงไปเหมืนไปบอกแม่ยามันถืกยังถือ้างๆไปชื่อได้เนาะไปถือ้างหน้าแบบนั้นโดนนะโอ้ยายแ้งเนี่ามบดชั่งเนาะจังแล้วมันหนาวเนาะแม่ร์ใจกล้าโบ๊กแม่มาไปต้มม้านเนี่ยมามาไปกินชั่ต้มกินแต่น้ำร้อนแค่หนาวเริ่มเริ่มใหญ่บัตสุกูอยู่คนเดียเด้ลูกเต่าเดินนองเดินเนาะ อิ่ใหญ่แล้วเป็นลมผิก็ที่จะข่วมนะเผิดไปหาอยู่หากินนแม่บ่ได้คาดเดาหัดดุเป็นั้นแม่แต่ละมืดเหนืงส่วนแม่เนาะคุยถ่ายฝอยมีแนวอยู่ยังบม่ได้เบิร์ตได้หนึ่อ่าเต็มดังอ่าคุยถ่ายด้วยบ่เลยอันนี้บ่หลอนในบ่อไปหาหลอนหัวหายไปหน้านี่บ่ด้ยอยู่นี่ก็ออกคือการร้อนในอ๋อ้การขี่รถไปอีกข้างหน้าเจ๊ไก่มันยังมีป่าร้ายอยู่ทางนี้แกเนาะร้ายอยู่โอ้ ท่านไปนี่คนบรุดในกะหาแต่นนนี่แหละบรุดไปไกลว่าสมผัดดุดเห็ดอ้อยนะปุ๊อแม่ไปคุดจิโร่มืนันกัไปแถวนี้แหละไม่ค้าเขามาเอาเลยบรจิโร่คือเจ้าไปขายเคุดมาแล้วเขาก็ไปขายให้เพิ่นโอ้เสิสั่งว้เยว่าๆได้เ่าได,าไดก็เอาแล้วม,มาแล้วกัผู้ชม่ง่ายว่าขอแค่ว่ามีเนาะมแลเพแต่ว่าเาออออยังอันนี้แหละนี่นังเข้ม่น้องเลยเนาะ จันแมนลืมเนาะแมนลืมอ่าแซ่บได้หน่นะพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บบนด้านน้องเพชรของหมักมาได้ล้างเข็มนะเนาะตื่นตื่นจามาโมมียากระจีนเค็มจับเตี๋ยก็ไปหาอยู่กินเกลือนะเป็นเป็นลังเค็มพึ่งพึ่งไหวเลยออกจใจของยาเพราะว่ามันเนี่ยซื่อเนาะมันซีอัพเนี่ยมันเค็มเอาต้องพึ่งอ่าไปวันนี้ก่อนัปนี้ก็ได้เนาะเฮ่าเฮ้ยซื้อข้าวซื้อน้ำปกติ chị lanh mưa là ở tay bì lại cái này a petalon no a petalon mùi hinh nữu wan iso hoop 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 มื้อนี้มาเมื่อยเพิ่นว่าต้ๆเพิ่ลูกสาวกะได้จบจื่อแลวตัวนี่เลือกไว้นี่สิไปขายบ่นี่ตัวนี้ก็ไปต้อนจุพอลงามะดอกบานกันนไปขายคกไดบ่มีดกไปขายโดโดงเพเด้อไปขายเก็บเงินสงไว้เนาะบ่เป็นหยังดอกได้พอได้ซื้อตมขนมให้ลูกเนาะเพราะว่าคือคือทงบ่จิตกับทงทีมงานนี่คือเพื่อเพื่อสิเมื่อบ้านอย่าว่ามันมันมันดก่อนเด้อ แม่นนะคอยชื่อเมื่อตอนนั้นก็นยังเพื่อเมื่อรถเดะมันเพื่อช่วงนั้นมันนั้นปูปูเอเก็บไว้ให้น้องขายเอาเงินไวกระต้มขนมให้ลูกคันน่นเมืนน้องนไป เปินไข่บ so ่17000ยังคา30000น้อยจ่ายเพิ่นัน7000กับ10000อจ้างันก็บ่ได้มีลบัดนเบิมีแต่รับจ้างัไปเนาะ่นแล้วก็ปัญหาแต่ละมื้อได้มื้อละ0ยอไปทีละน้อยอ่เงินหารับจ้างนหน้าลก่อน มาปอคนคนเลวบบอหือบวหัวใจไ่อยากดีมันจางแบบอากาศท้นหอนแล้วไม่อยากใหนเคร่องเห็ดเดือยแน้แเ่อแบบมันากสบไปเลยคนร้องห้นีิแต่มาว่างมาได้เงินจะเอาไปกดยืมคนมาหันเลยเนี่ยเนี่ยคำเลือกจางไมนอยากเป็นดื้อเป็นหันเป็นนี้วน้อยขาจานอาหารแน่เนาะต่ออดน้ำอดังยูฟังกินเหนือที่เน่ยเมื่อยม่เมื่อเขานะ แ <comp> ล้วเอาหมอมากวนมันเลยเป็นบุษบายจะไม่หูกแล้วโอโอ้ยโอ้ยบ่าวอะไรไม่ตลาดอืจะนี้เดแสดงนเลยทีากทุกหหมอแบบอันุงจรพอวันม่มขึ้นีนี่ดิคันอาการ้อนยังเ็ดเรียมันเ็ดสอเียกะกีอันบเ็ดเรียวยมอาองเป็ดวาสังด เอาน้องเอาน้องเน่ได้ก็กุจิโร่พ้อมหาเฮ็ดเอาลรางทวยรังทวยหาพื้นหาพื้นพ่อมไขยเฮ็ดอีกไข่จิโลพร้อมทั้งไปหาทั้งไปขายบ่นี่เห็ดเบิดเนาะยี่หล่าโบ่อโบเป็นยังคือบ่อายไปขายลงไปหลักเออเป็นบวกเ่ยทำไปล่างนี่เป็นบ่กล้าเนาะเป็นโบอือ มีได้กี่ว่าน้องคนเบิลนี่นี่น้องโูบเล่อยไปนั่บ่ไปขายนะบางที่ก็ได้ไปบางทีก็ไม่ได้ไปนักเลาอยู่เด้วส่วนร้ายไม่แต่นี่เราเลาะไปแม่น้องน้องน้ำเพชรมันบ่เวลาได้มาแล้วก็อ่านน้ำเพชรเอาไปขายแล้วก็ไปใช้ได้ไปขายมาแล้วก็ได้เงินเนาะก็คือมึงได้เฮ็ดประสิการภาพออกมาอะไรอยากขายดีใจเอามาขายให้ระมัดระวังแน่แน่ปหาปลากันเนาะเอาย่านมันนั่นเล็กน้อยเด้ว Một năm khổng là năm huỷ, năm nồng đấy Năm khổng <laughs> đấy Dần phạt, dần tốc Ừm, ừm Bớt ừ. nhanh ừ. hết tuổi là mẹ phải cút cho Các bà không lôi nằm, lôi nằm, lôi nằm bình chưa bà? Bình chưa? Bỏ nằm, kinh, con đáy các bà Chứ bà chẳng để tức thật Họ đi bay là vấn đấy nằm thế, นน้ำมัไหลแม่ไหลตีเขาเหือบหินแล้วนแม่ม,มันอิ่วเนาะมันหมุนแบบนั่นนะ่ะเอ,อ้ยญานิได้เฮาเลยขันน้ำนองชี้ใหญ่ยังบุก้าลงได้นี่ <c ười> ลงไปเลยจะขึ้นว่าจิมียังดึงแนะม่พอเขาลงไปบาเขาลงไปขมือขมือกับนุรน,นยานอืินที่เหล็กกับญาติเราเป็นคนยานน้ำเพื่อการชินเนาะนมาเด้อเนาะแล้วมันก็ชินเองเป็นอนุญาตเดี๋ยวนี้ลูก หรือว่าใช้ขื้นดีขึ้นได้ในช่วงอนาเด็กน้อยกูเป็นใหญ่ขึ้นได้เมื่อก่อนเมื่อที่ผ่านมานี่ายเนาะคันโบชบสบายก็มีตะเพิ่นเนี่ยเอานะน้ามีแมเมอรเนี่ยไร่อยอดได้จะค่วมเนาะมันถักเมื่อยเลยคนยังน่อยเลยเนาะแมนม่นนมนเมยแค่คือเข่อกว่าไม่เอาไม่เอยไม่ดูถ่อกไม่เป็นยาเสพติดไฟ คือไปชินล้เมือยมากลฮิทขนมปงคล้ายก็ช่วไปอีกเลยเขาเคยไปเลยเลยเคยไปเคยหาเยย่ซื้อบได้บันนี่พาไปนฮบริดเนี่ยมาคุิโลคิโลาะหเหิดนะเอาตัวรดเนาะใหญ่พอจะไปหารไปบได้กัย่งว่าเคยไปนะจักป่าจากโดนเลยใครควให้แม่เดี้ยงให้แม่นาเบิงจนใหญ่ขึ้นมาจนบวจักเ็ นาใครยามว่าอย่ากหายไปผู้เดียวแด้วหยันเขาจับไปตัวทีบเล็กน้อยไปผู้เดียวก็เชื่อไปแต่ก็แม่ไปก็บบุคคลมาสิห่างแม่ดอกเป็นอย่างไปน้ำกันนี่แหละบุคคลปะลูกไปผู้เดียวก็ไปน้ำกันกันอย่ใกล้กันมิตรบอกลูกว่าไปไกลอยู่ใกล้แม่นี่แล้วก็บางเนาะดูว่าไปแต่กะบางนะป้าในดุงเพาก็ย่านคือการเป็นพี่นินเนาะ หน้อยน่ะบุกก็บเกียกกับงานกับรองจงจอยและพี่น้องน่ะน่ะาตาเรืองคือว่าน้าเมย์ได้ใช่เนาะแมนอยู่เฮ็ดอยู่ลูกมันอยู่แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างมันมันเกินเนาะแมนแมนเกินกำลังของเด็กน้อยอู้ด้ยามเฮ็ดออกกระเป๋าถุงมืออยู่ะก็ไม่เมื่อหันได้เฮ็ดไปเลยกระเป๋ากันมากันมาแต่เราเพื่อนช่วยกันนี้เออสู้ๆแล้วจะเดินน้องเพืดอนเด้อ คอยเห็นคอยทาไปเนาะอืมอเนี่ยนะคือเวลาเห็นรถนะรถไสให่รถค้นแม่ยังในวัดดิเปนแม่มาใช่เเที่ยวเหนเรียกใช่เนาะจะลงไปเพราะนแม่มาใช่ที่เที่ยวลงวัดตรงนั้นนะเพื่อเดินไปซอยเพื่งมาดีม่้กระโทมาวอ่นั้นเด้อซื้อนะลกเพิ่ง่นเาเ็ช่อรถเมื่อชองอ บ่ได้บอกบบได้ม is ีบ่ไมีเงินแล้วเอาเงินจะซื้อบ่ไดมีโดดเล่นเนาะแม่บ่โดยบ่ได้บ่ได้เอาบ้านหนี้กันแบบหลดมือสองหนนี้ราคาเท่าไรเนี่ยสำหรับ่าไรเนาะราาเป็นหมื่นและคือไปอยู่แถวในเมืองเพราะราคาเป็นหมื่นนี่ยถ้ธรรมดาอยู่เนาะบ่เบียงเนาะแมนไหมเป็นว่าหนี้เงินห่ะเป็นว่านะข้างนอกราคาประมาณหมื่นแบบือหลดหลดหนี้สองมาซื้อรถเก่าค่ะแมนแมนไหมในเมืองมีอยู่หลายอยู่หน้ากาหมื่น แต่ว่ารถที่เขาเคยซื้อให้ทั้งนั้นแบบมั่นสองหมื่นกว่าเองเนาะกันว่าเขาเพิ่มคือว่าเนี้ยกันว่าเขาพุ่นเลิก็เอาไม้ด้วยเนาะพยายามเก็บเงินเก็บข้ามเอาก็วไม้เนี่นะคือว่าเนี้ยไปคือคือแบบนี้มันอ่าเรื่องรถเรื่องลาคันมันบ่มีมันยากต่อในการทั้งนั้นทำน้ำแนงบางทีบางยากก็ได้เนาะ ไปหาอันเห็ดหาอยังกับเผื่อสิอย่างมาหอดกันเพราะเหนื่อยนี่กับทอดไม่เห็นแล้วหนักๆแล้วสมมติว่าคันเบามีรถมียังได้ให้เขาจะมีวิธีหาเงินแนวใดสมมติการาอดแบบมีบอลหลบจ้างหมือนไปกลเขาก็ขี่ไปนะเหมือนไปซื้อมาขายไปเสียนะซื้อนอนต้มมักสลบคลีไปเสียนะหอมมะเขือเขไปซื้อไปหลอกขายอยากหมั่นใจว่าคันบามีรถไหนสิเห็ดแบบนั้นเห็ดแบบนั้นคันเราอยากขายแบบนั้นฮัลโหล ทำนันทนาศมาแล้วก็าะ้ายอืบ้านเาเองเนาะบ้านเาบ้านดงพุ่งมารน่กัตอนจกระพวกระตไปลายป้าคายมางหลอดบเลนนะการลื่นเบิดมันมีรถเนาะนั้นเนาะแลมีรถเหลดะเนาเคนกระื้อส้อยเขยี่เนาะเสียเราเองกับมดดีได้คัน่าเขามีขคงนี่คนต้องชื่อในนอนเพรวเาของักาเราเปจ้าไปนะชื่อเด้อเสนนะอกปเกิกาแบบเพิ่นกระลึกมาเซียกลึก จักเหมือนกับชื้อซ้อยแบบเนาะแล้วเฟิร์ก็ขายแมนแมนแต่ว่าในเรื่องความเูลนี่เอาแบบในความฝันเป็นเชลลิงหรือว่าเป็นรถแบบนี้สมมูรณ์แบสมบติว่ามีเนาะรถเชลลิงก็ได้รถหนึ่งก็ได้เชลลิงมันเได้ร้ายได้ไหมเชลลิงก็ได้คลองร้ายคลองร้ายถ้ิรก็ได้ันก็ร้ายอันนี้คือถามแบบเื่ออาชีบเลยอาชีพอาชลลิงของมันเหิได้เองใช่ได้หลายอย่าง ขายเครื่องแนวพอเอาพื้นน้ําก็สบายแม่นไปหาพื้นแก่น้ําแก่หยังก็ได้อีกชะนี้แม่นๆๆแน่นอนอยู่นาะบ่เวียงเนาะน่าจะคกันหลายไปนนี่ก็ยาก่แม่นเนาะมีสะเงแท้ไปขายอกับขายนําแม่อีกเนาะเออายองได้สิมีนไปนีก็สิบ่ข้าเฮียนได้ข้ายังข้าคือเก่าบ่โดยข้าคือเก่าแต่ว่าพนยายโรงเรียนนั่นแหละันยายขึ้นไปงแ่ไปง มีหลดกับน้อยว่าให้ยอกแล้วปไปไดเนาะมันไปบ่ทึงบนแรมันไก่เนาะมิชิ่งหดงเหนะแบบบริไกล้แบนี้ประมาณชิหหนลากผมืมันสิมันทาาค่อยคือเป็นบระพบุด้อมันทงานนั้นดื้อเเป็นง่ายเป็นืเนาะคุใหพอหากมผันเป็นจริงใชในกลมใจก็อยากให้มีสะดิ้งก็ได้พอได้อ่า หาเงินหาคำเดียวเขาปกลัวตกง้ยมแดงมาแต่มันมีคนจ้างนะ้บัดนงี้ยมให้ยมนา้ยมแดงมาแห้งยากบัตรในเรื่องพ่อข้าแม่ข้านี่ยมแดงแห่งดีเนาะบะเวียงเนาะแมนเมนมับนั่นทํานี่มาใครคนทางไปมาสะดวกอยากให้มีนั่นนี่เนาะน้องนาลำเกลืเนาะแบบเี้มักซรีเขากับทหารมักซรีเสมันบอกมันเ้ากระโหลกคล้ายๆคล้ายอยู่เป็นพักเป็นอย่งนะยังอยู่กับข้าเบ่าอะไรกับอะไรเลย ได้ดอกโมจิเชื่อว่าเอ้ยเพิ่นต้องเฮ็ดได้คั่นว่ามีอันน่ะรถลาาว่ตอนอยู่กระทัวกะข้าวกะอะฮะเหล่าของนะปลูกเองเนี่ยกระซื้อมันพิ่นแน่ยขายเป็นมะเตะมะแตงทางหลอกขายเป็นปูเป็นตาจังซี่เพราะว่าเขามักซื้อได้แถมเลยคนได้แสนนอเดียตั้งเท่าเองดีๆออกไปเวียกไปงานโต๊ะน้องแมนแมนไมนี่จะว่าน้องน้ำเพชรขอบบุญขอบคุณพระผู้ใหญ่เพื่อนเด้อเนาะ ເບິ່ງນີ້ຄືຊິແມ່ນຜູ້ໃຫຍ่ທ່ານเดียวกันອ່າແຕ່ວ່າຄືສ່ວນປະເພດພວກເຂົ້າໜົມນີ້ທ່ານເມົາເພິ່ນນະອານຫານສດພນນໜອານິຊ່ວຍເດ e b o o k ກุຸນຕຍ ตกไฟครมาให้กน้ำมาให้ได้กล้าทำนั้นได้ทำนี่เนาะน้ำดังมน้ำใดก็คือเก่าอยู่นี่เนาะเปลี่ยนไม่เนาะมาก็ได้เนาะขึ้นไปหาเห็ดน้ำดังขึ้นไปหาไปหาเห็ดก็ขึ้นไปน้ำเด้อเออไหนเก่าเดี๋ยวสิอ้นถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเอาไปจีดร่มก็เพิ่นพี่น้องไงเนาะได้พี่น้องไงเนาะ บ้านเพิ่นอ๋อทางนี้แสดงว่าเขาซื้อขวดซื้ออยังไปนําไหนเพิ่นเก็บขวดไว้อรอบๆบ้านรอบๆเพื่อนเพิ่นพี่น้องาจังได๋กะนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝากเอฟาที่ว่าเข้ามาติดตามคลิปช่องจบของเฮาแต่ว่าผิดพลาดก็ต้องครับขโสุดขอปลายหลายทางวัดติดเพิ่นอารมณ์ออกไปนะทำงานก่อนพี่น้องกันเนาะ สำหรับคลิปนี้กลำลังลาพ่อแม่พี่น้องไปเดียวไปทางปุ่นน้ำคลองนะพี่น้องเอ้ปุ่นน้ำคลองนะจนบานพังนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กลำลังลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วิดพลาดก็ต้องกรับรขอโทษขออภัยหลายอยู่ดีไม่แห้งไม่สุขุสุขคนพี่น้องกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสุขุสุขคนเนาะ